ไปสามสาว
ตู่ ดีๆนะคะ อ๋อ
ยูนิฟอร์มใส่ชุดยูนิฟอร์มไปซ่อนฮวกนะคะวันนี้สู้กูย่านเด้ <laughs> วันนี้ขี่
มั่นใจเลยค่ะดีซี่
ขี่ซาเล้งไปนะคะหัวสั่นหัวคอน
ดูคนขับรถก็สวยค่ะ
มือนี้ขั้นบ่ได้ฮวกก็เป็นนั่นนั่งเข่าคือเก่าเด้อ
จ้า
มือก่อนเข้าไปก็ยังได้ ซาเล้งนะคะตุ้ยโตเป็นคนขับ
มึงนะว่าค่อยแล้ว
ถ้าอีเท่านี่มันอยากเป็นได้แต่ได้กันห้ามอันแม่เป่งแม่ด่าก็มันบ่ได้อยากได้นะ
เฮ้ย อันนี้มือเริ่มมือจังเจียบอันนั้น
อันนี้น่าจะขับรถก็จังมือจะ มันคนจะมานะมุกคนว่าจะจิโจ้ คนผู้เรียนบอกทางจะสอบ
เหรอ
เมื่อไหร่เธอว่า
ขอให้มันมานเด้อไปสอนหัวขอให้มันมานเด้อสาวๆ
เมื่อวานมา
ขอบคุณค่ะ
เมื่อวานเอาเห็ดปวกที่นี่สอบดอก
ตรงนี้เหรอ
เห็ดปวกหรือว่าเห็ดไข่ดอกไงคือเห็ดต่างลาง
ยันปากก็มาเป็นกระเทยหามั่งลังเอ้ยและไม่ได้จากเธอใช้ชีวิตแบบเลยเปื่อยบ่เคยสิเมื่อยและบ่เคยสิเบื่อเอามันก็บ่เลี้ยว
เขาจะพาเธอไป เขาจะพาเธอไปนะ
ของความเป็นกระเทยโสดน้อยงานสดปวดมาแล้วอุ้มใจเรือ
เขาจะพาเธอไปเซิร์ฟเวอร์ จะพาไปเซิร์ฟเวอร์ผู้ชายในก่อน
อ๋อนางนางอ๋อนะ ถึกใจผู้บ่าวละเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ถึกใจผู้บ่าวก็เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์บ่เคยได้เลี้ยงเสียทาขโม เสียทางกันสาง ไม่สนใจ เต็มใจให้โลกค่ะ
มึงครับตัวบ่าวแน่
เว้าพื้นสู่ผู้บอกผู้เบา
โย
ใจจูบเจ้าเจ้าเพื่อไปอยากไกลสด
ที่เดินโค ง
แต่สปาบาสหน่อยไม่บอกเคยก็ได้ละของโปรดกับโปรด
ซ้ำ มันแก่มันคำกับแม่นคนบังคับรถคันนี้กับมาจ้า
นางยันตายได้
นั่นไงอันนี้
นางไม่ได้ขับเลยนางยันตายได้นางนั่นนะ
เอา เอาแล้วก็ยักษ์ญาติบ่นางบัดอันนั้นนั่นนะมั่งใส่แบบแป๊บ
มึงเอาดีๆได้มึงเอาดีๆได้ มึงอย่าเอาผู้เฒ่ามาทิ่มแห้วอยู่นี่ได้ แห้วมาแนน เขาเอ็ดแห้วแห้วปูนได้
เขามาเฮ็ดปะว่าเขาว่าตายกะบาผู้หญิงผู้หญิงมาผู้เดียวว่าอยู่นี่ว่าว่าจะโจมขึ้นว่าว่าคนแก่กันยาอยู่เขาเต้นดี
จักสิห้ามจังไรล่ะค่ะพี่น้องมันมันสิบ่ค่ากินลิ้นไส้บ่ค่ามื้อนี้บ่
บอค่ะ
ขอยานมันค่าแค่ลิ้นไส้อันนี้ก็ยังบ่ควดว่าเต่านะ
บอ
ป๊าดเอามึงนะ
บอของบ้าน
อ๋อเข้าลง เขายังไม่ควัดมึงจะไปพามาลักควัดเอาดิ
อะไร อะไรก็ที่มาทอดอะไรแดงเพื่อผู้ชาย
มึงจะพากูแวะเข้าหาผู้ชายนี่นะ เดี๋ยวเจอเขามาเองเลย
มีพอหมาไม่ไหนเลย
อ้า
โอ้โหนั่งบอกเขา
อ้า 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 อีตุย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  ตุยข้างซื้อตุยเนี่ย พี่เขียวพี่เขียว อ่ะพี่นาย
โอ้ยจะไม่มึง นะ
กูเมื่อยเด้
โย ทำยังไงสิว่าซิ่งโย
สูนั่นใช่ผู้ชายนะ
ว้า
นั่นใช่ผู้ชายนะ
พลังลี
เอาไม่เห็นผู้ชายจะขน
ลงเส้นนี้นะมันขึ้นได้บ่สะเลงอันนี้นะ
แหน่มึงพัดมามาพามาเอ็ดเปอร์
คุณพายุกระลุ่มคุณ พอจะไปซ่อนนะเนี่ย
โอ้ยวันนี้จะพา อ่าค่ะพาขับรถ ชิวๆ
เร็ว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 
นะคะ พี่น้องเอ้ย มึงอย่ามาเปิดทางนี้นะมึงอย่าลงมาซ่อนในนี้นะ
เอากับน้องนะดิ
ซ่อนอ่ะ ซ่อนบ่
หนีได้บ่
อ่ะซ่อนซ่อนเบิ้ง
ฮอดถากบ่ถาก
ซ่อนเบิ้งซ่อนเบิ้งซ่อนแล้วมันจะลงอีตุ๋ย อีตุ๋ย อีตุ๋ย อ้าว กูย่านอีสู โอ้ยสูกู แหมตายบ่ ตายไหม
สู่กูลงกัน
อีเท่า
กูลง
อีเท่า
ยันตายไทยเถ่านี่
กัน
เท่าย่านตายอีซี่กับย่านคือกันอย่าเผา
ได้
เออ
บ่ยอมตายเด้อ
โอ้ ไป
ขึ้นบ่
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแล้ว
อันนี้คือนาเจอนะคะพี่น้องเอ้ย อันนี้คือของหน้าของเจออันนี้เถียงเพิ่นค่ะ เถียงนานางอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามูลมังสังขยาอันเดียวกันค่ะแล้วก็จะขึ้นไปทางพูนก็เป็น ดินแดนของนางตุยตุยนะคะขึ้นโนนไปตรงนั้นไปก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของควายแม่ดอนนะคะ ที่นางตุยตุยไปแย่ง ตอนนี้ซุมเพิ่นออกมา น้องเพิ่นออกมาเฮ็ดหัวค่ะตัดไม้เฮ็ดหัวค่ะน้องเจอ กับเอื้อยเอื้อยเพิ่น จอดหันแล้ว ในน้องเลยมีหวกบ่ มีน้ำท่อมกินบ่ <laughs> ป๊าดฝุ่นสบายแท้คะ เข่านี่สิบ่ได้เอาควานบักเอาบ่คะ นานางอ๋อนะคะเนี่ย นางเจอรอแซนะคะ เอามาเบิ่งน้องนี่ค่ะ น้องเจอนี่มันสิมีหวกบ่ มันสิมีบ่นอ มีแต่น้ำท่อมนะบ่ น้ำผู้ชายมีบ่ อยากกินน้ำผู้ชาย
มาดูเอาครับ
ไปเบิ่งผู้ชายตัดไม้สักก็บ่ได้ดอกค่ะหัวเขียด กระสร้างแหละผู้อยากได้ให้แม่ก็ลงไปงมเอาก่อน ฝุ่นห้าสิไปหาผู้ชายสักกัน
นั่งกิน
เหรอ
ผสมสองที่นะมันจะ
อาโกย น้ำท่อมผสมสองที ตัดฟืนลวงเตาไหม
หอน เขาเอ้ยตัดไม้เลยแต่มาลามีได้หอนแล้วก็ลุงมาหอนซอย
เหรอ โอ้ย ลีพี
บ่แมนไปลักลี่ดูหญิง
ฮะ
ให้อีเฒ่านะไปนอนอยู่ในลีนั่น
มันสิบ่เป็นกรีเลยเบ้าเขาเด้อ
เช้าลงมาอาบน้ำดูฮ้อนเด้
ปาดมันคือยังยังสั่น มันคือบ่ไปน้ำน้ำ
ไปไม่ได้บ่ได้ให้น้ำออกไป
ได้บ่จิรอนะ
เออ ได้ยินตัว
โอ้เป็นหูจึงปึง
หนูสูเนื้อเนื้อ
อ้า ยโตกิโม
แม่ที่บอกควาย
ขึ้นมานอนอู
เอามาขึ้นนอนอูมาเลย
<laughs> มันบ่ได้มีน้ำดอกร้อย
นั่นอามาล่านี่เพิ่นบืนขึ้นแล้วนี่นะ
เออ
ว้ายน้ำเงียบไป
เนี่ยผู้ชายเฮ้ยสิเป็นหยัง
หายมาเงียบอยู่นี่นะ
<laughs> ดมมึงดูมึงจื้อกินบ่
สีประมาณบ่นี่เต็มที่ดี
<laughs> ถึงเงียผู้ชายละมานบ่ดมมึงดูดมมึงดูมันเป็นเจ้าไผเป็นเจ้าของ
โย่
อิหยังอันนี้นะ
ใช่บอ
ป๊าด
เครื่องเลย
แม่บ่ได้พลาดทางหรอกดู
เอ
<laughs>
อจะขึ้นเบิ่งห้าง
โอ้ยเราสิขึ้นไปเอาไข่นก เอามาให้เธอ
ไปอันซ่าหัวมันมันเป็นรังแข้งนะเนาะ
ต้มสู่แม่ยาย แม่น
ไปทับใต้หัว
ต้มสู่แม่ยายนกกบกิน อือ เอา เอา
รู้มาหาสอนหัวจะไปตีหยังกันนั่น
เอา
เอาไข่นกไปท่านั่งหัวให้มันเศร้า
บ่ กูบ่ได้พลาดทางมึงเด้อ
มาสิมาท้าอะไรยักษ์ทำนี้
มือ
ว่ายมันลงบ่ได้น้ำ
มือนี้มือนี้มันบ่มีควายไม่ดอนมาให้เลวเด้ มันก็สิขึ้นไปโยมมันก่อน หน่อไม้โจด แม่นอยู่บ่ก่อนหน่อไม้
มันอยู่ดากเอ้ยแน่เลย
บ้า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  เก่งก็ขึ้นไปโลด
ป๊าดมันขึ้นได้เสยน่ะ นอนมานี่น้อยนอน ปี๊บผู้ คักบ่ ว่าแม่นที่นอนสปริงบ่อุ้ยมองนี่ก็บ่แม่นเมียผู้ชายบ่
นี่เนาะแต่อย่าเอาผู้ชายขึ้นมาเฮ็ดกันนะสิเด้นี่
ฮะ ป้า มึงคืดนั่นได
แต่แม่มันอึดมาก
เฮ้ยสองครอบครัวกันนอนได้เฮ้ย
<laughs> บ่ได้ดอกฮวกนะมื้อนี้นะ บ่ได้แท้ๆ
ดูว่าขึ้นทางนั้นมาลงทางนี้กับน้ำบอกก็เอานะ
พี่มึงกงกิ้งลงทางเหี่ยวผู้ชายพี่
นี่ สองครอบครัวกันนอนเฮ็ดกันได้นะเฮ้ย นี่ก็รีบ
เอ้ยบ่เห็นโหมึงซ้ำ
รีบจ้ะ
<laughs> กิ้งลงนี่กิ้งลงทางนางเฒ่าไป กิ้งลงกับพอดีอันนั้นเราได้เนี่ย
สมมติได้สิโลกเขาขยอกใส่พวกตีตัวนั้นก็ได้ อีฟัน
สายตัดไม้
สมมติว่ามึงเอาผู้สาวมาเนาะ
เออก็ขึ้น
มึงเอาผู้สาวมานี่ มึงก็พามันมาเอ็นแล้วก่อไฟนี่นี่
โอ้ยยังมันได้นะนะ
นายรอนี่
เพราะเพื่ออันแห้งบืนขึ้นนั่นละก็เมื่อแห้งเซิงแล้ว
เอ๊ะ สมมติว่าเขาลงลงสักฝ่ายมันเนาะนี่
มึงจะกิ้งลงทางนี้ พี่ก็กิ้งลงทางนางเท้านี่
ฮะ
นี่กิ้งลงมามึงนี่
ตกหวยกูนะแม่
ที่เขาก็จะขี้นั่นแหละผู้
อุ้ยนอสไลเดอร์ได้
เฮ้ย เอกสิบมานหมอน้ำเหี่ยวเขาก็ถืออย่างนี้
มึงต้องไปดมหาพ่อมันซะก่อน
ใช่ไหมพามาลำเลือกมัน
ดมไปหากิน ดมเบิ้งเจ้าของ
พามาลำเลือกไปนี่ก็พอขึ้นอยู่แล้วเนาะ มวนนุ่มๆ
เดี๋ยวจังไปสอนเบิ้งในน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยจะมันสิได้บ่
ไปบอ
ไปบอลแล้วมันจักจอกแล้วนั่นนะ
มันจะจอกเดี๋ยวนี้
<laughs> อากินอีก
ผู้ชายจะต้นไปต้นก่อน
<laughs> มาเผาผู้ชายตัดไม้เอาไปเอามาแหละค่ะ
ต้นจะจอกก่อน ต้นทุกหัว
อือหือบ่ได้ไปไสแหละค่ะพี่น้องค่ะ มาพ่อผู้ชายตัดไม้แล้วพัดว่านั่งเฝ้ากินน้ำท่อมน้ำเขาอยู่นี่
ว่ามันแปดซะใช่ไหมว่ากับมาพ่อแต่คุย
<laughs> ก็เลยบ่ไปไส
ที่นอนก็ได้นี่
พวกก็บ่ต้องแล้วเนาะเออ
นอน
นั่นแหละก็ขึ้นไปเสิร์งกันนะนี่ อ่าผู้ชายเขาตัดไม้เมื่อย
ถึงแล้วแล้วก็บัดบัดแล้วแล้วก็มันเมยแล้วก็
เขาตัดไม้เมื่อยได้
ไล่ลงชนะเลย
เดี๋ยวจังไปเบิ่งว่าสอนสิได้บ่คันบ่ได้ก็มือนะคะ เออ ก็มาเฝ้าผู้ชายตัดไม้แล้ววะ มีแผนเด้
จอกตัวนี้คือบ่ได้แสบคือจอกตัวผู้ชายตักเออ
อาเกา
ว่าผู้ชายตักเออนั่นคือแบบ
ไปบอกเขาเข้ามาตักเขาไหม สิบ่เมาบ่
เห็นว่าแซ่บแล้วก็กินเอากินเอาปานของเจ้าของเนาะมึงก็ได้
โย กันบอกเขาไม่อยากให้กินก็ว่าเฮ็ดเฮาก็เขาสิบอกว่าน้ำกินถ้าทางยามมาก็วันเล่มในกระติกมันเบิ้ลให้กินกูกระตุกอันนี้เขาอยากให้เฮากินแต่ว่ามันจะเอิญมาอันไว้แล้วก็ได้เนาะ
เอิ้นมาตลีแล้วเขาตัวย่างนี่แหละ ก็สมควรสิฮู้แต่ว่า
โยอย่างนี้กับเขานี่ให้เขาผู้มาใหม่มาน้ำลังตักกินเองเขาแล้วเขาอยากอิ่มได้เลย
เธอคืดเอาเองเธอน่ะติ
เดี๋ยวผู้ชายบอกว่ากินโลดกินโลด
ทาเด้ขออภัยเลย
<coughs> ไล่ลงไปล่าง ลงไปล่างอยู่น้ำ
ยังบ่ได้จักโตอยู่
เขาก็มาบ่
เออ
อืมขี่รถเลาะซื่อๆมองเขาว่ามันมองมันมีตอนไปสอนตอนนั้นมันมันเบิดแล้วบ่ โอ้ย <laughs> ไป
ไป
เริ่มเริ่มเริ่ม
เจ้ายังพักกันอยู่สิได้เอาลงต่ำๆในๆเออ
มารุ่นกันครับพี่น้องครับว่าจะมีบ่คะ
เออเจ้าเขาสิเอาไปล้างเต่าครับก็
คนตกบ้านนอกเอาลงต่ำๆแน่มันบ่คงดิน
โหนะพอเวลามันได้ยินเสียงข้างหลังนะมันบ่ได้หลงถูกดินลอยอยู่ที่ต้นย่อยๆๆๆ
อายาเขาอยากได้อย่างอื่นน่ะ
ที่ตรง
อ๋อ
เวียดนาม
ที่ตุ่มยังมาลายตายแท้
อีโบ
พี่โบเหรอ พี่โบมาลายตายแท้อุ้ยแม่ข้าวสารมันเขาเตือน
เสียงเพลงเลยเฮ้ย โงมาโงมาโงมา ไม่ข่าวสลามไปเลย
นี่เราใส่ชุดยูนิฟอร์มนะคะ มาซ่อนนะคะ เป็นเสื้อของทางบริษัท จัดหาฐานจำกัด มหาตุยนะคะ
กินเลย
โอ้ย เขาบากินเท่าไรก็บ่พอเห็นว่าของฟรีกะ
วันนี้ถ้าได้ฮวกนะคะ ยกให้นางข้าวหมดเลย
ให้นางข้าวเอาไปแจกให้นางข้าวเอาไปเห็ดจ้ำดิบกิน
อุ้ยมีจักเฮ้ย
มันยังหน่อยเฮ้ยแมงดาอะไรตัวเฮ้ย
เออแมงดา
อันนี้อย่าไปเฮ็ดผมว่ากินได้ข้าวอยากกินได้แมงได้เฮานี่
เออแมงดา
มันเป็นตัวใหญ่
แมงดาหลายตัวเลย เฮ้ย
โอ้ยเหยียบสักเสือนะไม่ใหญ่
เออ แมงดาแมงดาแมงดา
เฮ้ยนะว่าแล้วทุกอย่างเอามาใส่เอากันแม่นะเนาะ
เอาแมงดานะเอาแมงดา
ถ้าบ่ใส่ตัวเดียวมั่งเลยมันเลมมันนะแงะออก
เอ้ย พิษเอาเคยอันนั้นนะ
แงะตัวน้อยๆมันเอาออกเอาออกฮอดผู้บ่
เออออกเลย
เอาอันเอ้อมันไป
เอาไหม
ก็ออกไม่เป็นอันนี้นะ
แมงติบติวนะเอาไหม
อ่ะอ่ะ
เอาแมงดานะแล้วกัน
มือมือมือมันจนซอดพอแล้วมือืมันนะ
อ ม
นี่
หยิบออกนะเซอร์
นี่อีน้อยเนี่ยเขามันมันสิเข้มยามนี่เนี่ยมันซื้อได้อีน้อย
มันมัน
เอาโหมันเอาหรือบ่น้อย
ได้แมงดาสองโตแล้วค่ะแต่ว่าบ่มีอันหวกเลยว่ะหวกก็น้อยๆเนาะเฮ้ย จีเอาออกเป็นบ่ให้นางอันออก นั่นนางแล้วเลย ปิดติ่มเลย ตาย
ซื้อยางมาแล้วก็เอายางมาหัดเอา
ใจกระตาก็ได้มันบ่ตายดอกก็ปิดติด
เออมันติดติดแต่
นั่นได้เฮ็ดแจ้วเลยเด้อคะ
ติดติดเหรอ
เออปิดออกแล้วมันตาย
นี่แต่แล้วมันยังมีตาย
อืม แน่ได้สองตัว
ไม่ดีแต่หูคือป้ามันยังน้อย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอามาซ่อนในมันใจน้อยยิงเนาะ
เออซ่อนเอาแมงดานี่นี่ มันปักกูอยู่
โอ้ยนางยังกินบ่ได้อยู่นางตุยแล้วแหละ
เฮ้ย มึงมาเห็ด
นางยังเค็มมันทิ่ม
เล็บเล็บมือมันเนาะมันก่อนะ
เออ เค็มมันเสียบเจ็บเลยนะคะ
พวกไม่ต้องถามหานะคะ
ค่ะไม่มีค่ะ
ซ่อนเอาแมงดาอย่างเดียว
อุ้ยแมงกะตาเต้าอันตัวใหญ่เลยเนาะ
นี่
โอ้ยมันไปเลย
ค่ะ
ซ่อนต่ำๆนะสักหนึ่งมันได้
คือแมงดานะเวลาน้ำเฟื่อเข้าไปแล้วมันก็ลอยที่สุดจะรู้จะดูนะ
มีแต่ลอยอยู่เทิงนะเพิ่นน่ะ <laughs> ห้อมกลางห้อมกลาง บ่ได้หัวกได้แมงดามาเฮ็ดแจ่วกันจังซี่เด้อ
เออมันได้ดอก ไปนั่นยันมันบ่ได้นะย้อนว่า เขาฮอดน้องแล้วบ่อยากไปจากเมื่อนั่น
มันบ่ทันไข่บ่เฮ้ย
แมงดานะ
บ่กบน่ะ
มีไหม
ตัวเนาะ
ไม่มีมีแต่แมงตับเต่าตัวหนึ่ง
ไปที่อื่นเนาะ
ค่ะ ไปที่อื่นแต่ว่ามันบ่มีเลยเนาะ
เนาะ กับเตาใหญ่นะในกำยางนั่นแซว
เอาเลยเฮ้ยตะเต้าเนี่ยน่ะ
ในกำยางนั่นแซวนะ
ได้ไปได้ดอก
ได้แต่แมงดา
อืมได้แต่แมงดาก็เอาแต่ว่า
กับแมงตับเต่านะคะไปหนองอื่นต่อค่ะ
แมงจักกี้แล่เหม็นเนาะ
น้ำสร้างเนี่ยเขากินบ่เฮ้ย
กินกันข้อนะนี่ยังไม่ข้อกันข้อนะอ่อน
อ๋อ นี่เหรอ น้ำสร้างนะคะน้ำสร้างธง ย่างลงธงหาบมาใส่ไหเย็นชื่นใจกินน้ำสร้างธง อัมมาลาว่า
ไงต่อติ้วนะอีกเป็นมือสอง
<laughs> กางเกงมือสองค่ะเชิญดูได้เลือกได้นะคะแพมเพิร์สก็มีค่ะ
ง่ายค่ะ แอปเปิลก็มือสองค่ะ
<laughs>
เกิบก็มีตั้งหลายคู่นะไง
เกิดไม่เอาค่ะแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายเหรอหรือไปเลี้ยวตรงนู้น
ทำไมไม่เอาดอกไผ่แล้วเราจะมืดนะ
ว้าย ว้าย ดูหนทาง หนทางตุยตุยพาไปค่ะใส่เกียร์หนึ่งนะคะตลอดตลอดหนทาง โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ย่านเดย่านเด ย่านเดอีน้อย อีน้อยมึงเอาดีๆเด้ออีน้อยเด้อ
ก็อายแน่เดี๋ยวรถเขาสวนมา
ล่าไปแค่ได้รับที่เข้าน้ำมาจับเดี๋ยวหน่อยเข้าน้ำมาจับหาดส่ง
นั่งนั่งซาเล้งไปเสียวไปค่ะเดี๋ยวน้ำเกาะตานะคะ อ๋อ
เออ
อ๋อ อ๋อ
ตัดเสร็จแล้วก็ปูตอนนี้หักถึงไม่ได้ แล้วเรียกแล้วแต่มันปีนแนวนะ
พี่น้องคะ เอาเป็นว่า ถ้ารุ่นทางคลิปเจเจี๊ยบนะคะว่าพวกนางไปต่อแล้วพวกนางสิได้บ่คะ นางสี สิขอ ทำใจกับถนนหนทางสักก่อนจักหน่อยนะคะติดตามคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อทางช่องเจเจี๊ยบต่อนะคะพี่น้องคะ
จ้า มึงบ่ต้องมาจ้าเห็นบอกว่าแล้วมึงบ่ต้องมาจ้า
ตายอีกแล้วตายอีกแล้วโอ้ยบ่ฮอดใจดอกสู
งัวควายเขาคืออะไรใช่เนาะ
มึงจะไปนั่นมันอีหรือบ่